ก็ลองดูก่อน ความหมายของคำว่า ความดันไอนะ เพราะว่ากราฟอันนี้เขาแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความดันไอกับ ก็นะคะ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความดันไอกับอุณหภูมิ ก็ลองดูว่า ความดันไอเป็นยังไง ความดันไอ เกิดจาก ไอของของเหลว ชนภาชนะ แล้วมีการ ถ่ายเทพลังงาน ทำให้เกิดแรงดันขึ้นมา ปัจจัยที่มีผลต่อความดันไอ ก็คือมี 1 ก็คือชนิด ของของเหลว อุณหภูมิ นะคะ ก็คือว่า ชนิดของของเหลวเนี่ยมันก็ คือของเหลวแต่ละชนิดมันก็จะมี แรงยึดเหนี่ยวภายในของเหลวนั้นแตกต่างกัน ก็คือถ้าเกิดของเหลวชนิดไหนเนี่ย มันมีแรงยึดเหนี่ยวมาก มันก็ จะทำให้ของเหลวนั้นกลายเป็นไอได้น้อย ถูกไหมคะ ถ้าของเหลวกลายเป็นไอได้น้อยปุ๊บ ความดันที่จะเกิดขึ้น มันก็จะมีค่าน้อยลง นะ ก็ ความดันไอเนี่ย จากชนิดของของเหลวจะทำให้เรารู้ว่าความดันไอ แปรผกผัน กับ แรงยึดเหนี่ยว ระหว่าง โมเลกุล ก็อย่างที่อธิบายเมื่อกี้ก็คือ ถ้ามันมีแรงยึดเหนี่ยวมาก มันก็กลายเป็นไอได้น้อย เมื่อกลายเป็นไอได้น้อย ก็จะเกิดความดันไอน้อย สำหรับอุณหภูมิเนี่ย ความดันไอจะแปรตามอุณหภูมินะคะ ก็ตามตัวอยู่แล้วก็คือถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ย ของเหลวก็จะกลายเป็นไอได้มากขึ้น นั่นเอง ส่วนปัจจัยที่ไม่มีผล ต่อความดันไอนะคะ ก็คือ ขนาด และ รูปร่าง ของภาชนะ ที่บรรจุของเหลว อีกอันก็คือปริมาณของของเหลว ทีนี้ก็มาดู กราฟใช่ไหม แล้วก็ จากช้อยเขาบอกว่า ของเหลวผสม A B และ C จะมีจุดเดือดปกติที่ครึ่งหนึ่งของที่1และที่2จุดเดือดปกติคืออะไรจุดเดือดปกติคือจุดเดือดที่ความดัน เป็น1 ATM ก็เนี่ยถ้า1 ATM ใช่ไหมของเหลว A ก็จะเดือดที่อุณหภูมิเท่านี้ ตรงนี้ อันนี้คือ A ถ้า B 1 ATM ก็เดือดตรงนี้ อันนี้ B แล้วก็ C แล้วโจทย์เขาบอกว่าจะมีจุดเดือดปกติที่ครึ่งหนึ่งของที่1และที่2ครึ่งหนึ่งของที่1และที่2คือมันสรุปอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยจากตรงนี้เราดูก็รู้ละครึ่งหนึ่งของที่1และที่2มันไม่ใช่ตรงนี้แน่ๆนะ แล้วอ๋อเขาบอกว่ามันเป็นของเหลวผสมของ A B และ C คือเอาทั้ง3ตัวนี้มาผสมกันแล้วถามว่าจุดเดือดปกติจะอยู่ที่ไหนคือถ้าเกิดเอาของเหลวทั้ง3ชนิดมาผสมกันเนี่ยจุดเดือดอะมันจะต้องมาก มากขึ้นไปอีกอะ มันไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของที่1และที่2แน่ๆมันสรุปอย่างนี้ไม่ได้ ก็นะ ข้อ2เขาบอกว่าที่ความดันบรรยากาศเท่ากับ 1.5 ATM ของเหลว A และ B มีจุดเดือดเท่ากันก็ดูที่ 1.5 ATM A และ B มีจุดเดือดเท่ากันที่ T2 ก็เนี่ยก็ถูกละ ข้อ2ก็ตอบถูก ต่อไปข้อ3คือข้อ2ถูกแล้วก็คืออย่างเวลาตอบก็คือเช็ค2ไปเลยนะแต่อันนี้จะลองดูข้ออื่นดูก็คือ ข้อ3บอกว่าที่ความดันบรรยากาศสูงกว่า1 ATM ของเหลว A มีจุดเดือดต่ำที่สุด ที่ความดันสูงกว่า1 ATM ก็คือจากเส้นนี้ขึ้นไปข้างบนเขาบอกว่าของเหลว A มีจุดเดือดต่ำที่สุด เวลาดูจุดเดือดใช่ปะอ่ะอย่างดูที่ 1.5 อย่างเงี้ย ของเหลว C อยู่ตรงนี้ อันนี้ลบกัน อยู่ที่ 1.5 ใช่ ของเหลว A เอ้ยของเหลว C อยู่ตรงนี้อันนี้ C ส่วน B กับ A เนี่ยเท่ากันแล้วเขาบอกว่า ของเหลว A จะมีจุดเดือดต่ำที่สุดก็ไม่ใช่แล้วก็เนี่ย C ยังต่ำกว่า A เลย ปะ ก็ข้อ3ก็ไม่ใช่ ข้อ4เขาบอกว่าที่ความดันบรรยากาศต่ำกว่า1 ATM ของเหลวผสม C กับ B จะมีจุดเดือดต่ำกว่าจุดเดือดของสาร A ที่ความดันเดียวกัน ของเหลวผสม C กับ B นะ ที่ เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน ที่ต่ำกว่า 1 ATM ก็คือเส้นนี้ลงมาข้างล่าง เขาบอกว่าของเหลวผสม C กับ B จะมีจุดเดือดต่ำกว่าจุดเดือดของสาร A ที่ความดันเดียวกัน ก็ ลองดูเอาสักจุดหนึ่ง อย่างเช่นจุดเนี้ย ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้นะ ลากมา ให้ชนทุกอัน ตรงเนี้ย ของเหลว A อ่ะ มีจุดเดือดอยู่ที่ตรงนี้ ถูกไหมคะ ส่วน C กับ B เนี่ย มันมาเดือดที่ตรงนี้ แล้วยิ่งถ้าจะเอา B กับ C ผสมกันเนี่ย จุดเดือดมันต้องยิ่งมากขึ้นไปอีก แล้วเขาบอกว่า ของเหลวผสม C กับ B จะมีจุดเดือดต่ำกว่าจุดเดือดของสาร A ที่ความดันเดียวกัน ก็ไม่ใช่ละ ข้อ 4 ก็ผิด แต่เราก็ตอบได้ตั้งแต่แรกว่าข้อที่ถูกก็คือข้อ 2 ใช่ไหมคะ ก็ เป็นอย่างนี้ ข้อ 7 นะ เขาบอกว่า จากข้อมูลที่กำหนดให้ก็มีตารางมา ให้สารเป็น A B C D ให้จุดเดือดจุดหลอมเหลว แล้วก็การนำไฟฟ้ามา แล้วก็ถามว่าสาร A B C D เนี่ยควรเป็นสารในข้อใด แล้วก็มีช้อยมาเป็นอย่างนี้ก็ A B C D อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาโจทย์กันแล้วเดี๋ยวเรามาดูช้อยอีกทีนะคะ คือเขาให้จุดเดือดกับจุดหลอมเหลว แล้วก็สภาพการนำไฟฟ้ามา ทีเนี้ย สภาพการนำไฟฟ้าให้มาเราจะสามารถจำแนกได้คือ เขาให้เป็นสถานะของแข็งกับหลอมเหลวมาถูกไหมคะ ก็คือถ้าเป็นของแข็งเนี่ยก็จะเป็นพวกโลหะที่จะสามารถนำไฟฟ้าได้ ส่วนเมื่อหลอมเหลวเนี่ยจะเป็นสารประกอบไอออนิก คือมันเป็นสมบัติเฉพาะตัวของสารประกอบไอออนิก คือเมื่อหลอมเหลวเนี่ยจะสามารถนำไฟฟ้าได้ ทีนี้สาร C อ่ะ มันเห็นเด่นๆเลยก็คือเหมือนกับว่า ในสถานะปกติเนี่ยไม่นำ แต่พอไปหลอมเหลวแล้วเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้ก็คือสาร C อ่ะจะเป็น สารประกอบไอออนิก ก็ลองมาดูสาร C ก่อน ทีนี้มันเป็นไอออนิกทุกตัวเลย ก็ไม่สามารถจะตัด choice ไหนได้ ก็ มาดู อันนี้ต่อ ก็อย่างอันนี้ ดูไปทีละตัวนะคะ ก็อย่างสาร A เป็น จุดเดือดก็ต่ำ จุดหลอมเหลวก็ต่ำ แสดงว่าสาร A เนี่ยจะต้องเป็นก๊าซ ในสภาวะปกติ ก็มาดูสาร A ก็รู้สึกจะเป็นก๊าซอยู่ทุกตัว ก็ตัดอะไรไม่ได้อีกนะ ทีนี้ ตัวนี้เนี่ย มาดูสาร B สาร B จุดเดือดเนี่ยก็สูง แต่จุดหลอมเหลวเนี่ย ต่ำ แสดงว่าสาร B เนี่ยจะเป็น ของเหลวที่อุณหภูมิห้อง ทีเนี้ยสาร B อ่ะสามารถนำไฟฟ้าได้ด้วย ก็มาพิจารณาสาร B